สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเลขดังแห่งปีนะครับเตรียมที่จะอั้นแล้วนะครับมีดังนี้ เลขดังแห่งปีนะครับให้มาแล้วนะครับ เตรียมอั้นนะครับเตรียมอั้นเลยนะครับนี่ ลอตเตอรี่ถ้ามีเลขดังนี้นะครับ ก็จะถูกเก็บนะครับ เพื่อไว้ลุ้นนะครับก่อนจะเป็นเศรษฐี ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวเลขหกสามนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็น่าสนใจนะครับหกสาม ถือเลขก็เป็นเลข เลขคี่นะครับแล้วก็เลขคู่นะครับ อันลำดับที่สองต่อมาก็เป็นหกสี่นะครับหกสี่ เป็นเลขคู่ขนานนะครับ อันที่สามนะครับแปดเก้า แปดเก้านี่ก็เป็นเลขสวย และเป็นเลขมงคลนะครับที่ออกบ่อยนะครับ ลำดับต่อมานะครับเป็นลำดับที่สี่นะครับเป็นเลขสองห้า สองห้าก็น่าลุ้นนะครับ เป็นลำดับที่ห้านะครับลำดับที่ห้าก็มีนะครับเป็นเลขสองแปดนะครับ สองแปดนี้เลข ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำดับที่หกเลยนะครับลำดับที่หกก็จะมีนะครับมา เก้าห้า เก้าห้าก็น่าลุ้นนะครับ เพราะว่าเป็นเลขคี่นะครับทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูลำดับที่เจ็ดลำดับที่เจ็ด สองหนึ่ง สองหนึ่งนี่ก็น่าจะ วิ่งยาวนะครับสองหนึ่งวิ่งยาวน่าจะเข้าเส้นชัยนะครับ แล้วเรามาดูลำดับที่แปดนะครับลำดับที่แปด สองศูนย์ อืมสองศูนย์นี่ก็น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าลุ้น นะครับน่าลุ้น ครับ ลำดับที่เก้านะครับที่เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้านี่ก็ เป็นเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เดี๋ยวเรามาดูลำดับที่สิบนะครับที่สิบ ลำดับที่สิบนี่ก็น่าลุ้นนะครับนี่น่าลุ้นนะครับ นะครับ นะครับถ้าแอดแอดนะครับแอดชอบนะครับแอดชอบก็เอาครับแปดเก้านะครับ สามหนึ่งนะครับแอดชอบนะครับนะครับ แอดให้เด่นเลยนะครับเด่นที่จะลุ้นนะครับงวดหน้านะครับ งวดหน้านะครับเด่นนะครับ เด่นลุ้นนะครับ เป็นงวดนะครับงวดส่งท้ายนะครับงวดส่งท้ายปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนี่นะครับ ห้าร้อยหกสิบสามวันที่นะครับ สามสิบนะครับเดือนสิบสอง หกสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขมงคลนะครับเป็นเลขมงคล นะครับ ก่อนอื่นจะไปดูเลขมงคลเราก็ต้องมาดูนะครับ เป็นเลขส่งท้ายนะครับเลขส่งท้ายปีเก่ากันก่อนนะครับเลขส่งท้ายก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นตัวเลขส่งท้ายนะครับตอนนี้นะครับตัดมาเป็นนะครับ ห้าหกสามนี่มาจากไหนนะครับห้าหกสามนี่ก็มาจากพศนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแต่ตัดมาสามตัวนะครับนี่ สามตัว ศูนย์สองศูนย์นี่ก็มาจากนะครับเลขคศนะครับตัวนี้เป็นเลขพศหกสามนะครับแล้วก็เป็นคศ นะครับสองศูนย์นะครับก็ปีสองพันยี่สิบนั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นตัวเลขต้อนรับปีใหม่นะครับปีใหม่ ก็ตัดมานะครับให้แค่สามตัวนะครับ เป็นห้าหกสี่ ห้าหกสี่นี่ก็มาจากเลขพศนะครับพศ นะครับพศใหม่ แล้วก็จะมีนะครับเป็นศูนย์สองหนึ่งนะครับก็เป็นเลขนะครับพุทธศักราชนะครับหรือคศนะครับ ใหม่เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็จะมาเป็นนะครับเป็น อาจจะเป็นเลขท้ายของลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ เลขท้ายนะครับเป็น นี่นะครับเป็นพศเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับคศนะครับ เป็นคศนะครับ พุทธศักราชนะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับว่านะครับตัวเลขที่น่าสนใจที่ผมจับคู่ให้นะครับเมื่อมี ความน่าจะเป็นนะครับเหมือนกันนะครับ ก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งถ้าท่านไม่กดนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับเพราะว่า ระบบนะครับอของ YouTube ทุกวันนี้นะครับจะปิดกั้นนะครับ เพราะว่าท่านจะไม่เห็นนะครับแนวทางนะครับ แนวทางเลขเด็ดนะครับถ้าอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ